นี่ครับชิงช้าจากยางรถยนต์เก่านะครับ นี่ครับถ้าใครมียางรถยนต์เก่าก็อย่าไปทิ้งนะครับ นำมา DIY ทำชิงช้านะครับไว้นั่งนะครับ นี่ครับสวยงามครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ คลิปนี้ผมก็จะนำยางรถยนต์เก่าๆนะครับมา DIY เป็นชิงช้าสำหรับ ให้ เด็กหรือลูกหลานเรานั่งนะครับ นี่ครับก่อนอื่นก็จะล้างทำความสะอาดก่อนนะครับนี่ครับเมื่อเราล้างเสร็จก็จะได้ออกมา หน้าตาแบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็จะทำการใช้ตลับเมตรวัดนะครับ จากนั้นก็มาทำการวัดนะครับผมก็จะเอา ความยาวประมาณ70เซนนะครับ เพื่อที่เอาไว้นั่งนะครับ เมื่อเราวัดเรียบร้อยครับก็จะใช้ คัตเตอร์นะครับ กรีดตามรอย ขอบนะครับ นี่นะครับหลังจากที่เราใช้คัตเตอร์กรีด ก็จะออกมาลักษณะนี้นะครับก็จะเหมือนกันสองฝั่งเลยนะครับ นี่ครับ จากนี้ไปก็จะใช้ หินเจียนะครับตัด เพราะว่าตรง หน้ายางนี้นะครับ เขามีลวดอยู่นะครับ วิธีกลับยางนะครับเราก็จะทำการกลับมาแบบนี้นะครับ จากนั้นใช้เท้าเหยียบนะครับเหยียบ ให้ลงไปแบบนี้นะครับ แล้วก็มือสองข้างเราดึงนะครับ นี่ครับก็ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับนี่เราก็กลับเรียบร้อยครับตอนนี้ เราก็จะได้ชิงช้านะครับ ใครจะ ใช้สีทานะครับเป็นลวดลายนะครับก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะใช้ สีทาตรงขอบ ห่วงเขานี้นะครับ เดี๋ยวเราไปทาสีกันเลยนะครับ นี่ครับต่อไปก็จะพ่นสีนะครับ ก็จะพ่นแค่บริเวณ หูเขาหรือขาเขานี้นะครับ นี่ครับส่วนตรงกลางครับเราก็ใช้สีทานะครับเพื่อจะไม่ต้องสิ้นเปลืองสีสเปรย์เรานะครับ นี่ครับก็ได้ผู้ช่วยมานะครับ นี่ครับตอนนี้ชิงช้าเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถผูกไว้นั่งเล่นได้นะครับตาม สวนหลังบ้านนะครับ หรือหน้าบ้านเรานะครับ นี่ครับก็สวยงามครับอยู่ที่ใครนะครับจะ ทาสียังไงนะครับ ก็เลือกเอาตามใจชอบของเราเอง นะครับตอนนี้ก็ มีที่ชิงช้านั่งเล่นนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับถ้าชอบก็กดติดตามครับกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ